ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องกังวล ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลหลาย ๆ คนนะคะ จะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเดินทางไปไหว้พญานาคหรือจะไปคำชะโนดนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างเยอะ งานเยอะงานดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ระวังเรื่องการขับรถนะคะ ระวังเรื่องการขับรถอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าหงุดหงิดอารมณ์เสียในเรื่องของการขับรถนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการขับรถนะคะ อาจจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆ คนนะคะ ช่วงนี้กำลังคิดเรื่องงานนะคะ งานเยอะงานดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านนะคะ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 881 นะคะ 881 แล้วก็ 885 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ